จะผิดกติกาหรือเปล่าถ้านำ ผงโจ๊กจากทางร้านเราไปผสมกับข้าวตัวเอง ครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามเพจแบงค์โจ๊กข้าวหอมจอมเทียนซอย5ทุกท่านนะครับก็วันนี้ผมจะมาตอบคำถามของคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับที่ถามเข้ามาว่าถ้าจะนำนะครับถ้าจะสั่งผงโจ๊กจากทางร้านเรานะครับไปผสมกับข้าวที่ร้านตัวเองจะผิดกติกาไหมนะครับก็จริงๆแล้วนะครับ ในการที่จะสั่ง ผงโจ๊กนะครับไปผสมกับข้าวของ ร้านของเพื่อนๆเองนะครับก็ทางร้านเรานะครับก็ไม่มีกติกานะครับไม่ผิดกติกาเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ อยากจะนำ ผงโจ๊กของทางร้านเราเนี่ยไปผสมกับข้าวของทางร้านตัวเองนะครับเพราะว่าหลายๆท่านก็เจอปัญหาคือข้าวไม่หอมนะครับก็บางท่านก็อยากจะได้ข้าวของทางร้านเราเนี่ยไปผสมกับข้าว ของร้านของเขาเองนะครับก็ในส่วนของตรงนี้ไม่ผิดกติกาครับไม่ผิดกติกา ถ้าเพื่อนๆท่านไหนอยากจะเอาไป ปรับนะครับเพื่อเอาไปเสริมเนี่ยเพื่อจะให้ข้าวของทางร้านเราเองเนี่ยนะครับมีรสชาติที่หอมมากขึ้นก็เรื่องนี้ไม่มีผิดกติกาแน่นอนครับก็อยากให้เพื่อนๆ สบายใจได้เลยนะครับไม่ผิดกติกาแน่นอนครับ